ครับสวัสดีครับสวัสดีเบิกทรัพย์
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี ทางช่องโอปอพารวยเนาะค่ะ เบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะมื้อนี้กะมาย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ พี่น้อง งวดนี้มีความมั่นใจว่าสิได้เฮ็ดได้สร้างอยู่เนาะค่ะพี่น้อง
อืม ฝนตกแรงปะ
ฝันดี เทิงฝนตกแห้งเทิง ปาฏิหาริย์จอมปลวกขึ้นหลังโพ้นโอ้จอมปลวกขึ้นหลังโพ้นว่าสั่นขออภัย อันจอมปลวกขึ้นหลังศาลปู่ศาลย่าแหม
อืม
อยู่ซื่อจอมปลวกก็ขึ้นแม่กะเบิกทรัพย์ก็เงืดอยู่เด้ สุเทียกะบ่ขึ้น กำลังก่อขึ้นน้อยๆเมื่อคืนฝนขะตกใส่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ก่อขึ้นใหม่ ย่านแล้วหยังไปงุ่มไว้อยู่เพราะว่าฝนตกแห้งบาดนี้นะ คันจอมปลวกขึ้นหลังศาลปู่ศาลย่าแบบนี้ แต่เก่าสิแตกสามตัวก็ สิถือเลขเนาะสิได้โชคได้ลาภฝันก็สิแม่นว่าสันเถอะ
อืม ครับ
เทิงงวดนี้มั่นใจได้หลายเพราะว่าฝันดี
อืมฝันดีปะ
ฝันเห็นปู่ศรีสุทโธ มาท่านได้เว้าให้ฟังเลยเนาะ
ยังเลยครับ
ค่ะฝันสองสามรอบแต่ว่าฝันดีทั้ง ทุกรอบนะคะ
ฝันว่าจังไดครับ
เอารอบแรกก่อนเนาะ รอบแรกนั่น เลขที่ฝันนั่นมันออกเล่าวไปแล้ว380นะ ฝันแล้วปู่นะเอาปลามาให้ถือปลามาให้เพิ่นมากับเมียเพิ่นว่าสั่น
อืม
เดี๋ยวสิวงกลมตัวเน้นถือมาให้สามตัวมาเผาให้กินเนาะค่ะ พ่อมาเผาให้กินแล้ว ก็กินอิ่ม ซุ่มกินก็กิน เพิ่นก็ได้ถามว่ามาหอดกับเผาโหลดคือพอถามเบิกทราบแน่ว่าอยากกินบ่แต่ว่ามาเผาอยู่นี่เด้ บ่ได้เผาอยู่หม่องอื่นเด้ตั้งแต่มาซื้อนี่ฝันเกี่ยวแต่กับที ก็เลยตีเป็น380กับ38ปลาสามตัว
อืม
ค่ะ380บาทนี้มันละไปออกอันล่าวบ่ เลขล่าวแล้ว38เนาะค่ะ ตัวร่องลงมากก็สิเป็น280นะคะ อันนี้ชุดรอง ก็เลยว่ามันออกแล้วว่าต้องเน้นเอาเป็นตัวร่องนะคะ380 280นะคะ บาดนี้ก็มา ขอสองตัวล่างเลยมาฝันว่าเขาป่าไป พ้อเถียงหน้าน้อย เป็นเพิ่งงาจังสี่ล่ะ ในความฝันหันเป็น เถียงนาของนาคีน้อยว่าซั่นเด็กน้อยผู้หญิงอยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าอยู่กลางเฮียนเพิ่นก็เป็นจอม เขาเอื้อนอันเตาเผาถ่านเนาะสมัยตะกี้เจ้าเตาเผาถ่าน เป็นโพนขึ้นที่เขาเอาดินปั้นปั้นสีเฮ็ดเตาเผาอะนะ
อืม
แต่เดี๋ยวเข้าไปมันบ่แม่นถ่าน มันเป็นคลังสมบัติ มีแก้วแหวนเงินทองเต็มไปหมดเนาะค่ะ ป๊าดสมบัติหลายปานนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เจ้าอยู่ซุมื้อเจ้าคือบ่เบิกมาใส่แน่เจ้าสิทุกข์สิยากเฮ็ดหยังว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าเอามันบ่ยากเลยล่ะมาเบิกเอาพร้อมกันว่าซั่นเพิ่นก็เลยแต่งบายศรีมาตั้งให้แต่ว่าให้นาคีน้อยนะล่ำเอานาคีน้อยสิเขาส่งว่าซั่น ล่ำไปล่ำมา นานแล้วหลายเบิกทรัพย์ได้ย่างหนีจาก ของเบิกทรัพย์กับเขาละละเลขบ่ต้องเอานำเพิ่นว่าซั่นในความฝัน หันหลังไปย่างไปได้คราวหนึ่งนาคีน้อยกับฟ้อนอยู่ทางหลังเพิ่นน่ะว่า เลขสิออกล่าง07เด้อว่าซั่นฮ้องนำก้น
ให้ขี้น้อยครับ
แม่นบัดนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นได้แลนมาบอกว่านาคีน้อยให้07ล่างว่าซั่น ก็เลยว่าอ้าวมาเลขตัวเดียวกันก็ข่อยตัวนี่07ว่าซั่น
อืม
ข่อยซื้อแล้วเด้เลขข่อยคือเก่าละตัวนี้ออกตัวนี้ข่อยก็ถือโลดแล้วว่าซั่น ได้เงินโลดแล้วในความฝันว่า อันนี้คือรอบที่สองเนาะ นี่ก็เลยบ่คันได้ออกได้07นี่เอาไว้ บาดนี้รอบที่สาม เมื่อนั่น ลุงแดงเพิ่นออกมาเว้าให้ฟังว่าต้นโพธิ์ต้นนี้นะเฮี้ยนเลยเด้ว่าซั่นไผมาตัดก็บ่ได้ไผมาซุ่นตายขี้ดีว่าซั่น ต้นได้พ่อใหญ่ว่าซั่นเพิ่นได้สี่ไปทางพุ่นน่ะ โอ้ยต้นโพธิ์ต้นนี้บ่เลยว่าเมื่อนั้นก็เลยยกมือขึ้นสาธุเด้อ คันปู่อยู่กกโพธิ์มีอีหลีย่าอยู่กกโพธิ์มีอีหลีให้นำไปบอกเลขเด้อว่าซั่นมื้อนั้นว่า อย่าเฮ็ดให้แต่คนเด้อให้ลูกหลานเอาเงินเอาทองเบิกทรัพย์สมบัติมาสร้าง ลานพญานาคแน่ว่าซั่น มาสร้างเวียงสร้างวังแน่ว่าซั่นก็เลยว่า บาดตานี่นำอีหลีนำไปบอก ฝันว่าขี่รถไป แต่ว่าหันจื่อบ่ได้ว่าทะเบียนรถอีหยัง
อืม
ไปพ้ออันปู่ผู้เป็นพระครูบาอาจารย์นั่งอยู่ในวัดวัดก็อยู่ติดทาง ก็เลยว่าพ้อแล้วพ้อปู่แล้วฟ้าวเลี้ยวเข้าไปว่าซั่นบาดนี้เลยเลี้ยวรถเข้าไปแล้วเพิ่นกำลังสร้างพญานาคสององค์จังซี้
อ่า
กำลังขึ้นเศียร
ในขนาดไหนครับ
กำลังขึ้นเศียรเป็นลำโตขึ้นจังซี่ล่ะอันโค้งอยู่จังซี่ล่ะแต่ว่าหันบ่คันแล้วมีแต่ปูนกับไอ้
อืม
โครงเหล็กเข้าไป
อืม
ก็เลยเข้าไปกราบเพิ่นลูกหลานบ่ได้มาถวายน้ำจักเที่ยว่าซั่น มื้อนี้ลูกหลานจะมาสร้างพญานาคซอยแล้วก็ไปสร้างซอยลูกในเด้อปู่ว่าซั่น อ้าวคันสีสร้างพญานาคนี่เด้ปู่ศรีสุโธนั่งอยู่ทั้งข้างปู่นี่เพิ่นว่า บอกเพิ่นไปสร้างซอยไปหยังแต่นี่เพิ่นก็มาปั่นให้ปู่ได้จังแล้วว่าซั่น
เออ
หันไปทั้งข้างพระองค์นั่นก็เลยเห็นเป็นปู่ศรีสุโธใส่สุดสีเขียวเงาเงาๆอยู่ แต่ว่าหันเป็นคล้ายๆร่างทรงในความฝันหัน ก็เลยไปกราบปู่เอ้ยขอบารมีไปสร้างในเด้อว่าซั่น เพิ่นก็ได้ว่าสร้างหยังล่ะเฮ็ดลานพญานาคเบิกทรัพย์นี่ล่ะว่าสิสร้างปู่พญานาคว่าซั่น ให้ปู่ไปซอยแหน่ว่าซั่นปู่ก็เลยว่า ไปกับไปตัว อันแต่วัดปู่นี่กับปู่เป็นคนสร้างได้จังแล้วว่าซั่น ก็เลยว่าโอ้ยสาธุเป็นบุญบารมีของเบิกทรัพย์ก็เลยกราบเพิ่นสามเทีย
อืม
คันฝันเห็นพญานาคสององค์มันออกแต่7227เด้อพี่น้อง กับเบิกทรัพย์ เห็นครูบาอาจารย์ แล้วก็ พระองค์นี้เห็นเท่าไรเป็นเก้า สิเป็นเก้าเลย มัก972
โอ้ทุนที่มา 972
ดีมากค่ะ
แล้วนาคีน้อยนี่มาจากไหนครับนาคีน้อยนี่
นาคีน้อยอยู่ในป่าคิดว่าอยู่นี่ล่ะเพราะว่ามื้อนั้นฝันงวดที่แล้วฝันเห็นเทียหนึ่งว่าเพิ่นมาล่ำให้เบิ่งใส่สุดสีขาว
อ่า อืม
เบิกทราบกะบ่ท่านได้เฮ็ดหยังแล้วอยู่เนาะ บ่ท่านได้ ว่าสิเฮ็ดอ่างพญานาคอยู่นี่เอาพญานาคอยู่บ้านมามีองค์ปู่องค์ย่าเฮ็ดเป็นอ่างมานี่เนาะค่ะ คันจังใดได้โชคได้ลาภงวดนี้ก็คือสิได้เฮ็ด FC กะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาเนาะค่ะ เพราะว่านาคีน้อยอยู่นี่เพิ่นก็ให้โชคแล้วก็สองตัวล่างเด้อพี่น้องมี07อันนี้ชอบเด้07 72 05 37มักสองตัวนะซื้อบนล่างเบิกทรัพย์ก็ได้05มาแต่ใส บัตรล่าสุดฝันว่าไปญาติเอาเงินน้ำเขา ได้เงินติดมือมา500 บาท
อืม
โอ้ย50สิมาตัวนี่ว่าสั่นก็ซื้อไว้สั่นตัวพี่น้อง5005เอา โค้งสุดท้ายก็สิมีตัวร่องเด้อเก้าเป็นหกก็สิเป็น672 380 280นะคะสุดสามตัว แต่ว่าเน้นไปที่972นะคะ แขนแขน
แคปหน้าจอไว้นะครับผม ชุดเน้นก็คือ972 380นี่คือที่ว่าได้ปลานะครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของเบิกทรัพย์นะครับ โค้งสุดท้ายใช่ไหมครับนี่
ค่ะโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนะครับผม972นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม
มักพิเศษ72เลยจ้ะ
ครับ
เห็นบ่ชัดทุกกล่องบ่ค่ะ
ชัดเจนชัดเจนครับผม
เป็นแนวทางสอบส่วนตัวให้โชคให้มานให้รวยๆสู่คนได้จ้าเด้อ
ครับขอบคุณครับ